สวัสดีครับ วันนี้ดู มาดูพี่วันเก็บผักนะครับ
เอ้ยตัวหนอนต้องมีอย่างนี้ เนาะใหม่เนาะ
ก็นอนก็นอน อันนี้ก็จะเป็นต้น ผักขมครับผักขม เมื่อกี้ก็ตัดได้ไปเยอะแล้ว ต้นใหญ่มากครับ อันนี้ก็จะเป็นพืชหลังบ้านของพี่วันเขา แกก็จะลงไป มีกล้วยหอมครับกล้วยหอมก็มะเขือ มะกอ มะกอเยอะมาก พี่มีต้น พี่ไม่ไม่มาดูพริกอะ พี่วัน นี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะพามาดูพริก อยู่ทางนี้พี่วันพริกอะ นี่ต้นผักขม นี่ครับพริก เนี่ยอันนี้ยอดผักปัง ที่ เจวันปลูกไว้ครับ โคตรรกเลย ผม พาไปดูมะละกอนะครับ เพื่อนๆ นี่ครับมะละกอกำลังมีดอก กี่ต้นเนี่ยนับกัน หนึ่ง สอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าต้นครับ เนี่ยอันนี้ ต้นเล็กครับแก่นไปละต้นนี้ นี่ ดูยอดผักปัง ผักปังฝรั่ง ยอดใหญ่มาก ยอดใหญ่มากครับไม่เหมือนผักปังไทย ผักปังไทยจะยอดจะเล็กๆหน่อยครับแล้วก็กินอร่อย
เขามีดไม่เจาะอะไรมา
ผักปังฝรั่งก็โอเคครับ นี่ครับนี่ก็จะเป็น ต้นชะอมไม่ได้ตกแต่ง กล้วยหอมกล้วยหอมครับต้นเล็กๆกะเพราพืชผักสวนครัวกะเพราก็ อ่าเนี่ยมีหลายต้นครับกะเพรา ตะไคร้เนี่ยตะไคร้ครับ แล้วมีอ่าอันนี้อะไรเนี่ย อืม ต้น ขมิ้นหรือเปล่านะต้นกะเพรา นี่ครับต้นกล้วยต้นกล้วยหอมอีกต้นครับ กล้วยหอม ของมะเขือก็ เขตแดนก็จะสุดแค่ตรงท่อ ตรงท่อนี้นะครับท่อนี้ก็ นี่ครับแล้วก็จะมีตรง ต้น ต้นคูนต้นคูนแล้วก็ มีต้นเตยด้วยนะครับ ใบเตย ต้น
มดมันขึ้นเต็มต้นมะละกอ
ผักแว่นนี่เป็นวัชพืชนะครับเพื่อน
มันขึ้นด้วยความอะไรหรือเปล่าฉีด
เนี่ย
น้ำทุกวัน
ดูกล้วย
ใช่เหรอ
มันเลยชุ่มชื่น
เอา
ไม่ใช่
เอามาต้นเดียว
เพราะอาหาร
อาหาร
กอเดียวหน่อเดียวครับแตก
อาหารไม่ไม่ค่อยได้
มันได้กินอาหารอยู่แถวนี้มันก็อยู่แถวเนี้ยมันก็ตรงไหนมันเหมาะมันก็อยู่ตรงนั้นแหละ
แตกมาสองต้นละอืม ต้นเล็กนะเพื่อนประมาณ
น้ำนี่โอ้โหมันไม่ชอบน้ำอยู่แล้วมดจะไปชอบน้ำได้ไง
เมตรไม่ถึงเมตร
งั้นมันก็ไป
มดเจอน้ำก็ตายแล้วเฮ้ยมันก็น่าแล้วลอยอดมดไม่ชอบความชื้น
ดู ดูเจวานครับยัง
แต่ตรงนั้นมันอาจจะเหมาะของมัน
ตัดมะเขือตัดหญ้าตัดอะไรไป
ซุย โปร่งตรงนั้น
ก็ ตอนนี้ก็ ยังไม่มีอะไรอัปเดตใหม่
ไก่ไปไหนหมด
ถ้าปลูกอะไรเพิ่มเติมจะ บอก จะอัปเดตลง YouTube นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน
ไก่ไก่